Just Change เปลี่ยนชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิต รายการที่จะเติมพลังให้ผู้ที่มีความต้องการที่อยากพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของผู้ที่อยากจะไปให้ถึงฝั่งฝัน Just Change เปลี่ยนชีวิตวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชายหนุ่ม ผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในปัจจุบันนั้น อดีตเขาเป็นเพียงเด็กบ้านนอกที่จบการศึกษาเพียงแค่ชั้นป หก ต้องเดินทางเข้าสู่เมืองกรุงโดยไร้เส้นสายเพียงลำพัง ตรากตรำทำมาหากินกว่า สิบ บริษัท รับจ้างรายวันทั่วๆไปกว่า ห้า ปี ฐานะทางการเงินในช่วงชีวิตช่วงนั้นของเขา เรียกได้ว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง อดมื้อ กินมื้อ หนี้สินท่วมท้นกว่าหลายแสนบาท กระทั่งในวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาก็ได้เข้ามา เมื่อเขาได้พบกับโอกาสที่แสนพิเศษอย่างธุรกิจ Joy and Coin เขาจึงได้ตั้งปฏิญาณกับตนเองไว้ว่า จะใช้ชีวิตโดยไม่หันกลับไปมองปัญหา แต่จะมุ่งเข้าไปสู่เป้าหมายข้างหน้าให้ได้ แล้วก็เหมือนฟ้าลิขิตขีดเส้นชีวิตให้เขาได้พบกับเส้นทางสู่การเป็นเศรษฐี จนในปัจจุบันนี้เขาได้กลับกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนและมั่นคง สามารถทำตามความฝันและเป้าหมาย กลายเป็นนักธุรกิจเงินล้านอย่างทรนง ใหญ่อนันตโชติชัยปรีชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตค่ะกับดิฉันเตชิตารัตนกิตติกรนะคะรายการ Just Change ค่ะจะเป็นรายการที่นำเสนอสิ่งดีๆให้กับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จรวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ต้องการจะไปถึงฝั่งฝันนะคะคุณผู้ชมคะณเวลานี้นะคะเก๋พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ของเราในวันนี้นะคะท่านเป็น President ของบริษัท Joy and Coin เป็นประธานฝ่ายขายของบริษัท Joy and Coin รวมถึงเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ด้วยค่ะเขาคนนี้นะคะเรียกได้ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยที่เราต้องติดตามมาถึงจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าเรื่องราวของเขาไม่ธรรมดาค่ะสามารถสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งและเป็นแรงแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้รู้จักเขาด้วยนะคะ ชีวิตเขาผ่านอะไรมามากมายแม้กระทั่งวัยเด็กนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชาวนานั่นแหละนะคะคุณผู้ชมจบ ออยู่ที่ชั้นป หก เท่านั้นเองรวมถึงในการทำงานเขาเนี่ยผ่านมามากมายกว่าสิบบริษัทคือเรียกได้ว่ารับจ้างรายวันอะไรเนี่ยทำมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามายืนอยู่บนจุดที่ว่าประสบความสำเร็จเนี่ยเขาผ่านมันมาได้ยังไงเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากนะคะท่านนั้นก็คือคุณใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานั่นเองเดี๋ยวเราไปพบกับเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่มีพี่น้องอยู่เจ็ดคนนะพี่เป็นคนที่เจ็ด นะฮะพ่อแม่ก็อาชีพก็คือรับจ้างแต่ส่วนใหญ่จะเช่านาก็ทำเราก็จะไปเป็นคนรับจ้างเขาอย่างเช่นหิ้วปูนก็ให้วันละสามสิบบาทแล้วก็ก็ไปหิ้ว พอเรามาเปลี่ยนที่บอกว่ามาเจอพบธุรกิจของอาจารย์สดตอนนั้นพอเราสำเร็จอ่ะ พี่พูดให้เห็นภาพเลยว่า เราอยู่ตรงนั้นสี่ปีไม่เคยใช้หนี้ใครพอเรามาเจอธุรกิจของจอยแอนคอยทำแล้วสำเร็จเนี่ยเรามีเงินตรงนี้เอาไปใช้หนี้เขาสิ่งหนึ่งที่คนคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ใช่ธรรมดาเลยนะแบบ ไม่ได้มีความอะไรที่มันจะเป็นพิเศษเลย แต่ สามารถมายืนอยู่ในจุดอย่างนี้ได้สูงสุดของชีวิตนะฮะ
ผู้ชมคะตอนนี้เต๋ก็ยืนอยู่ที่บ้านของเขาชื่อบ้านว่าบ้านอนันตโชติแต่ว่าเอ๊ะใช่บ้านของพี่ใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่เห็นมีใครออกมาหน้าบ้านเลยแต่ว่าประตูบ้านเปิดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถือวิสาสะเข้าไปซะหน่อยแล้วนะคะแต่ว่า อ้าวนี่ไงคะคุณผู้ชมค่ะเราเจอพระเอกในงานของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ใหญ
ครับสวัสดีครับคุณแก่ครับสวัสดีครับ
่ มั่นใจได้เลยว่าเดินเข้ามาเนี่ยเป็นบ้านพี่ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับเพราะ
หนึ่งจากชื่อ
อ๋อ
สอง รถหร
อ่ะเรามามาตอนไหนมายังไงกัน
ู มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะพี่ใหญ่คะแต่ว่าไปเที่ยวเล่นไปย่าโมไปเมืองโคราชเพื่อที่จะมาหาข้อมูลในการเจาะถึงบ้านพี่ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับครับ อ่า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  ค่ะ โอ้ครับยินดีครับเชิญครับคุณแก่ครับเชิญเชิญ
วันนี้เจอแล้วนะคะสำหรับคุณใหญ่อนันตโชติค่ะเดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับผม
นะคะวันนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
อยู่เฉยๆไม่ได้เลยเพราะถือว่าเข้าถ้ำเสือ
ครับ
เสือในที่นี้หมายถึงเสือในธุรกิจจอยแอนด์คอยนะคะเพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ย
อ๋อครับขนาดนั้นเลยเหรอฮะ <laughs> ครับครับครับ
ถูกต้องนะเพราะว่าเป็นผู้ที่ทรงพลังเออแล้วก็เรียกได้ว่ามีเกียรติคุณอะไรต่างๆเกี่ยวกับบริษัทจอยแอนด์คอยแต่ว่านี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นรางวัลที่ได้จากจอยแอนด์คอยใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ต้องบอกว่า เอ่อมันก็เหมือนน้องแก่แล้วมั้งพอมาเห็นบ้านหลังนี้ปุ๊บบางครั้งพี่มาทุกครั้งพี่บอกเฮ้ยนี่บ้านเราเหรอ
เอ
<laughs> ก็รู้สึกแบบนั้นนะก็
อ หนูมีความรู้สึกว่า
ไม่ไม่ได้เวอร์นะเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าใครรู้จักอดีตผมแล้วเนี่ยโทษทีนะ
มัน อือฮะ ค่ะ
เอ่ออยู่กันหลายคนมากเพราะพี่น้องเยอะในบ้านอ่าพี่เป็นคนพิจิตรไม่ใช่คนโคราชนะ
อือฮึอือฮึ
นะครับแต่ว่าตื่นเช้ามาก็เห็นกองฟางอะนะฮะ
อ่า
เอ่อข้างล่างก็มีควายอยู่ข้างบนก็คนอยู่ประมาณนี้
แล้ว ตรงนี้คือ
คือตรงนี้ก็ใช้คำว่าเวลาเราสำเร็จหรือเรา พอจะทำอะไรได้ ก็ก่อนจากโลกนี้ไปนะมาเอาอะไรมาไม่ได้เนี่ยฮะถ้าจะไปอะไรไม่ได้มันก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เราอยากอยู่สักสักระยะหนึ่งก็ยังดี
อือฮึ ถามนิดนึงค่ะพี่ใหญ่คะพื้นที่องอ่างขนาดนี้ใช้พื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
ครับ ก็ไล่เศษๆประมาณ
ไร่เศษๆนะคะเห็นภายในบ้านก็มีห้องนู้นนี้นั้นมากมาย
ใช่ครับ เอางั้นเชิญเลยดีกว่าฮะ
เชิญเลยดีกว่าไหมคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาบุกตะลุยถึงบ้านคุณใหญ่อนันตโชติที่เขาบอกว่าแหม
เชิญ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  ครับ ใช่ฮะ
สุดหรูสุดอลังการแล้วทุกอย่างที่สร้างมาเนี่ยมาจากธุรกิจจอยคอยด้วย
ครับ ก็ต้องบอกว่าติดลบมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป
ว้าว
นะฮะ
อือฮะ
อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นหลังแรกนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าหลังจากแปดเก้าปีไปแล้วเนี่ยพอเรามีเงินก้อนหนึ่งเราก็อยากจะสร้าง จินตนาการของเราแต่มันดูแล้วมันก็อาจจะเกินไปนิดนึงในความฝันของเราจริงๆจริงๆบ้านที่เราฝันจริงหลักล้านเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้บอกต้องหลายล้านนะเอาแค่หลักล้านแล้วก็ดีใจละใช่ฮะ
อืม แบบนั้นก็พอแล้วเออ สิ่งแรกที่เก๋เห็นเนี่ยคือยาน้ำสมุนไพรยงเหิงอยู่หน้าบ้านเลย
ใช่ครับ โหครับเราถ้าไปเจอไอ้มอทอตัวนี้จริงๆไม่มีแล้วนะครับนี่เป็นยุครุ่นแรกเลยนะครับ
ค่ะ อ่า รุ่นแรกเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ขึ้นต้นนำหน้าด้วยตัว
ใช่ครับ
จีแล้วนะคะเป็นสากลแล้ว
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
เก๋เห็นว่าบ้านอื่นเนี่ยเขาจะมีรูปอะไรต่างๆประดับไว้หน้าบ้าน
ใช่ฮะ ถูกฮะ
แต่ว่าทำไมเลือกสมุนไพรจีนยงเหิงประดับหน้าบ้านตั้งแต่เดินเข้ามาเลยคะ
อ่าดีนะถามดีถ้าคุณเก๋รักใครสักคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นรักครั้งแรกแล้วทำให้เราสมหวังอ่ะ
อ่าฮะ
เออน้องเก๋จะเทิดทูนเขาไหม
เทิดทูน
เออนั่นแหละอันนี้ไม่ใช่เทิดทูนเฉยๆนะอันนี้ประกาศเกียรติคุณไว้เลย
จะบอกว่านี่คือหนึ่งสิ่งที่แสดงออก ค่ะ
ใครมาก่อนต้องเคารพก่อนเลยฮะก็คือหยงเหิงเนี่ยนะฮะรู้ไหมหยงเหิงมันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะพี่ใหญ่
ก็คือเป็นอมตะนี่แหละฮะ
อืม
ก็คืออายุวัฒนะ
อ่ะฮะ
นะครับเพราะว่าพี่ดื่มหยงเหิงมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี้ย สิบสามปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลยว่างั้นเถอะ
ตั้งแต่เริ่มแย่เจ็บ
อืม
ออดๆแอดๆเราคะแนนตอนนั้นก็แล้วก็แย่มากคือชักหน้าไปถึงหลังแต่พอหลังจากได้รู้จักหยงเหิงแล้วดื่มมาต่อเนื่องทุกวันนี้ฮะก็อย่างที่น้องเก๋เห็นทุกอย่างนี่แหละครับ
ค่ะ อือหือ ดูหนุ่มอยู่ตลอดเวลาสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ
นะฮะฮะ สิ่งแรกเลยนะฮะสิ่งแรกเลยเขาบอกว่าทดแทนเรื่องสิ่งที่เราตอบสนองกับตัวเราเองก็อยากให้เอาตัวเนี้ยเป็นตัวเผยแพร่
ค่ะ อืม อืม
ไปให้คนไทยหรือคนทั่วโลกได้รู้จักคำว่า อมตะแห่งชีวิตและก็ธุรกิจเพื่อคุณมันก็คือตัวนี้แหละครับ
ถามหน่อยเวลาพี่ใหญ่เดินเข้าบ้านมาเนี่ย พอเห็นภาพนี้รู้สึกยังไง
แล้วก็ถามดิ
อืม
ทำไมถึงต้อง ภาพน่าจะใหญ่ที่สุดในบ้าน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าประกาศเกียรติคุณเขาไว้
ค่ะ
มันเตะตาต้องใจมันโดนมันอยู่ในใจเฉยไม่ได้มันต้องให้คนอื่นที่เข้ามาบ้านเราเห็นด้วยว่าเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้คือ คุณยงเหิงครับต้องเรียกคุณยงเหิงนะฮะ
สุดยอดเลย
นะครับ
นะคะ เดินเข้ามาเห็นสิ่งนี้เห็นสิ่งแรกเด่นที่สุดในบ้านเลยนะคะ
ครับ โอ้โหรางวัลนี้เยอะมากนะครับถ้าเป็นล่าสุด
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่ได้จากบริษัทจอยแอนด์คอย
โชว์ครับ
นะคะ
มันจะมีถ้วยหนึ่งอยากให้ชมด้วยทางด้านนี้ฮะอันนี้ตั้งแต่รางวัลแรกโทษทีฮะอาจจะอยู่ตามนี้มันหนักนะฮะอันนี้คือเมื่อก่อนประกาศจากคนครั้งแรกอะสิงโตคู่นะฮะจะเป็นรุ่นนี้ใครอาจจะไม่ค่อยเห็นละเมื่อสิบปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เราทำนะครับ
อืม
แล้วก็มาพัฒนาไปเรื่อยๆเยอะนะครับแต่ว่าก็จะมีรวมๆกับรางวัลที่ได้มาล่าสุดของปีที่แล้วนะฮะของ
ค่ะ
การได้รับเกียรติของรางวัลของสังคมนะฮะ
ค่ะ
มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะฮะทั้งปีนี้รับมาสามปีแล้วรับสี่ตอนนี้รับมาเจ็ดรางวัล
เจ็ดรางวัล
ครับ
ค่ะ
ก็ครบครบในองค์ประกอบของของของเรื่องราวของเราเลย
เราจะเห็นได้ว่าทั่วบ้านเนี่ยมีแต่ถ้วยรางวัลต่างๆเกียรติยศต่างๆที่เกิดขึ้นตัวพี่ใหญ่
ครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นของลูกๆที่ไป
อ๋อนี่ของลูก
แข่งไปประกวดมาฮะ
อ๋
ก็เป็นขวัญใจของ
อ
คนดังนะฮะเยอะเยอะฮะ
อื ม
หลายๆคนนะฮะ
พี่ใหญ่คะโปสเตอร์หนัง
อย่าง ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น ภาพยนตร์เรื่องราวชีวิตของพี่ฮะที่พี่ก็จะมี สิ่งที่ต้องเก็บไว้นะฮะมันก็จะมีโดยเฉพาะ
อืม
นี่ฮะ ต้องต้องห่อไว้เลยฮะ
เตอร์ท่านประธานของเราค่ะ
อันนี้คือเหมือนพ่อเหมือนพี่เหมือนคนที่ชุบชีวิตครอบครัวเราใหม่ต้องเก็บไว้สูงครับ
เมื่อสักครู่บอกว่าต้องห่อไว้เลย
เนี่ยห่อไว้เลยครับเพราะว่าไม่อยากให้ฝุ่นเกาะไม่อยากให้อะไรจับโดยซ้ำไปฮะ
แสดงว่ามี คุณผู้ชมคะตอนนี้เก๋ยืนอยู่ที่ส่วนหนึ่งในพื้นที่ของบ้านคุณใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานั่นเองนะคะซึ่งไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองยืนอยู่ใน
ครับ
sport club ที่ใดสักที่หนึ่งหรือเปล่า
ก็ไม่
ทำไมมันช่างครบครันขนาดนี้คะพี่ใหญ่
ก็มันเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของเราด้วย
อืม
แล้วคิดว่ามันก็จะเป็นการส่งผลไปถึงหลายๆคนที่อยากเป็นอย่างนี้ด้วย
ค่ะ อือหือนี่ก็คือสระว่ายน้ำซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่เหมือนสระว่ายน้ำในบ้านนะ
นะครับ ใช่
เหมือนสระว่ายน้ำใน sport club เพราะว่ามาตรฐานนี่ครบพร้อมเลย
ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็เห็นบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งในการปิดฉากเรื่องภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ด้วย
ถูกต้องฮะก็คือจัดปาร์ตี้จัดงานฉากงานแต่งทั้งหมดที่นี่ทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้หิวแล้วล่ะ เดินมาทั่วบ้านแล้วช่วยพาไปห้องครัวหน่อย ไม่รู้มีอะไรให้กินหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าแม่บ้านเขาเตรียมอะไรไว้เดี๋ยวเราเชิญเดี๋ยวเชิญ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 นะครับ
ค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องครัวกัน และแถมจะได้เห็นกินอะไรของเขาไปด้วย
อ่าได้ยินดีเชิญ
ถ้ามีปลาร้าด้วยยิ่งดีเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหอันนี้ไม่รู้เขาเตรียมอะไรนะฮะ <laughs> นะครับ
<laughs> วันนี้ได้มาทานแล้วนะคะ
ใช่ นะครับ
แน่นอนค่ะ ทานเยอะแน่ ทีมงานรอสักครู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> นะครับ
แอบเห็นอีกแล้วคือจะต้องทานก่อนอาหารทุกมื้อหรือว่ายังไงคะ
อ่า จริงๆท้องเราว่างอยู่นะน้องแก่นะทานยงเหิงทานที่ถูกวิธีนะฮะถ้าเป็นไปได้ตื่นนอนตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนตอนกลางคืน
อือฮึ
คุณไปทำอะไรมาก็ช่างคุณจะนอนตอนไหนก็ช่างคุณดื่มยงเหิงก่อน
อืม
นะฮะนี่คือแก้วมาตรฐานของเขา
อ่ะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแก้วนี้เราดูน่าเบื่อน่าเซ็งคุณใส่แก้วนี้ครับน่ากินไหม
อืม
อ่ะลองลองชนหน่อยอ่ะลองลองหน่อยก่อนนะฮะ
ดูแบบว่าได้รสชาติขึ้นมาทันทีเลยนะคะวันนี้เราดื่มหยงเหิงกันนะคะ
อ่ะดื่มเลยครับดื่มเลย อ่าฉลองฮะฉลองเพื่อจะให้ทะลุเป้าตามยอดที่เราตั้งไว้ฮะต่อไปเราต้องทำยอดเกินหมื่นล้านฮะของบริษัท
ฉลอง มา
Joy and Coin เรานะครับ
เกินหมื่นล้านค่ะ ท่านสมาชิกที่อยู่ดูที่ดูอยู่นะคะอ่ะวันนี้เรามาฉลองกัน
ครับ โอเคฮะดื่มเลยเชิญเลยครับเอาเลยครับ
ทีเดียวเลยนะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด
พี่มีพี่น้องอยู่เจ็ดคนนะพี่เป็นคนที่เจ็ด นะฮะพ่อแม่ก็อาชีพก็คือรับจ้างแต่ส่วนใหญ่จะเช่านาก็ทำเราก็จะไปเป็นคนรับจ้างเขาอย่างเช่นหิ้วปูนก็ให้วันละสามสิบบาทแล้วก็ก็ไปหิ้ว พอเรามาเปลี่ยนที่บอกว่ามาเจอพบธุรกิจของอาจารย์สดตอนนั้นพอเราสำเร็จอ่ะ พี่พูดให้เห็นภาพเลยว่า เราอยู่ตรงนั้นสี่ปีไม่เคยใช้หนี้ใครพอเรามาเจอธุรกิจของจอยแอนคอยทำแล้วสำเร็จเนี่ยเรามีเงินตรงนี้เอาไปใช้หนี้เขาสิ่งหนึ่งที่คนคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ใช่ธรรมดาเลยนะแบบ ไม่ได้มีความอะไรที่มันจะไปพิเศษเลย แต่ สามารถมายืนอยู่ในจุดอย่างนี้ได้สูงสุดของชีวิตนะฮะ
Just Change เปลี่ยนชีวิต